พระคาถาบทนี้ใช้สวดภาวนาก่อนนอนสามจบ ตื่นนอนตอนเช้าสามจบ เวลาใส่บาตรจบขันข้าวหนึ่งจบ แล้วให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย และพระปัจเจกโพอย่าได้เว้น นอกนั้นว่างเมื่อไรท่องเมื่อนั้น จะบังเกิดโภคทรัพย์มากมาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม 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 วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย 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 พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม